ไอ้ตรงเกาะกลางน่าจะเยอะนะปลา
บอกไม่ได้เฮียปลาเข้าเข้าออกไม่นั่นนะ มันแล้วแต่นะเฮียจังหวะ
นี่เราก็ลืมซื้อมาปลาเผาเกลือ เกลือไม่มีเราก็ปลอมใช่ไหม ตกมาเอ้ามีเกลือติดมาด้วย
แหมก็บอกว่ามาดูก่อนแล้วค่อยกลับย้อนกลับมานะโอ้โหดูหนทางแล้วไม่มีคิดที่จะย้อนกลับเลยอะ
อันนี้ อันนี้ไม่น่าจะย้อนละ
ก็
ไม่มันจะมีคนหนึ่งอ่ะดีๆพอๆกับตัวนู้นอ่ะที่ที่เราแต่ไม่มีไฟเหมือนกัน
ย้อนลำบากเลยอะทางทางมานี่
ถ้าไม่มีปลาแล้วก็กินกล้วยแล้วกัน
ขับรถเก๋งมาอย่างกับเอออะไรนะ โฟวินอะ
มีมีกับข้าวอยู่แล้วแหละผัดผัก
<laughs> มาม่าไง
ซื้อมาเหรอมามา
หุง หุงข้าวด้วยเหรอ
มีข้าวมี
อืม
เดินมาเบียร์ข้างล่าง
เออมันมันร้อนอ่ะ โอ้ตกไปเลย ไกลจริงอ่ะน้ำลึกเลย ลงเข้า ไม่เหมือนเหมือนคลิปอ่าคลิปกับคลิปบางพระนะพี่หนุ่ม
แล้วเมื่อคืนเขา เขาหลับยาวไหมเฮีย
แล้ว ปูมา หลับแล้ว
<laughs>
แสนสามมันก็เล่นอยู่แป๊บเดียวเสร็จ
ค่าตัวแสนสาม
สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ ดูบรรยากาศยามเช้า พร้อมวิถีชีวิตชาวบ้าน แล่นเรือออกไปหาปลาตอนเช้าครับ
เออ นั่นแหละ
ไม่ต้องเอาออกแล้วเฮีย
ฮะ
เดี๋ยวทอด
ไม่อันนี้ตัว
ทั้งตัวเลย
กรอบๆ
ใหญ่นะ
เราทอดทีละตัวไง
อืมเอาไว้อย่างนั้นเลยเฮียปลามันสดเฮีย
เออเอามา
เหรอ
ครับมันหวานโอเค
ตัวทำ
พี่หนุ่มดูน้ำมันด้วยนะไม่ใช่ว่าปลาเยอะแต่น้ำมัน
อันนี้ฝีมือ
น้ำมันน้อยนะ
หืม
ฝีมือของพ่อครัวใช่ไหมโอ้โหดูหน้าหน่อยดิ
จอมเพชรฆาตฮะ
อือหือ
ปกติอยู่ในเมืองก็
เพชรฆาตนาลี
คาดนารีใช่ไหม
<laughs>
มานี่ไม่มีเอาปลาตัวเมียไปก่อน
อันนี้ อันนี้คือพ่อครัวประจำทริปนี้
ทำได้ทุกอย่าง
กำลังขอดเกล็ดปลานะครับ
เราเรามี
อันนี้คือผลงานของ
เรามีเรามีหน้าที่ลากปลาขึ้นจากน้ำ
ทริปนี้
อันนี้ลากขึ้นไปกินเอาตรงนี้
แล้วก็ส่วนส่วนส่วนพ่อครัวเราก็ ต้องรับหน้าที่ต่อ
เออ
จริงๆอยากมีเมนูอย่างอื่นนะเนี่ยต้มยงต้มยำนะเพราะเราเตรียมชุดมาแล้วแต่ว่า
พ่อครัวจะทำเมนูอะไรครับ
เอาไหมล่ะ ก็แบ่งได้มันเยอะนะนั่นน่ะ
ก็ทอดอย่างเดียว
ฮะ
ทอดอย่างเดียวเย็นอาจจะไม่เสร็จนะ
เออ เออต้มยำด้วยมีดีไหม
ทำ
ใช่
ทอด
ต้มต้มต้มยำนี่ก้างมันเยอะไหมเนี่ย
ไม่งั้น ไม่สรวิทย์ไล่บ้างเลยเดี๋ยวก็ทอดไปเรื่อยๆเลยไม่งั้นก็ไม่ต้องเสร็จกันสักทีอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค โอเค
นั่นแหละไอตัวที่สี่ห้าตัวนั่นแหละมันก็ทอดได้แล้ว
โอ้ย
ทอดด้วยต้มด้วยเนาะ
อืม
อ่ากินกินกันไป
เนี่ย ไล่บ้างเลยแล้วก็เดี๋ยวทยอยทอด เดี๋ยวเฮียทอดให้ก็ได้ เดี๋ยวพ่อครัวไม่หัวทิ่มนะ
เป็นเคนเป็นยังไงครับ
สุดยอดครับ วันนี้ก็ถือว่านอนหลับดีปลาก็ได้เยอะนะครับ แล้วก็ได้บรรยากาศธรรมชาติตอนเช้าๆก็ไม่ค่อยเท่าไหร่
นอนหลับสบายไหมครับเมื่อคืน
เห็นพูดพูดอะไรอยู่คนเดียว คิดถึงแฟนหรือเปล่า
รู้สึกรู้สึกว่าจะคุยโทรศัพท์ยันเช้า
อืม
ดาวกี่บ้างสองบ้างไหมสองบ้างไหม
ดีเจดีเจ
ไอ้ยา
ได้
สองบ้างไหม
คนไหนคนนั้นหรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่า
สองสามก็ได้นั่น
ใครใครโทรศัพท์เนี่ย
บรรยากาศเลยบรรยากาศมาโทรมาคุยโทรศัพท์นะ
ใครใครโทรศัพท์ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะผมโอ
โทรศัพ้ท์เล่นเล่นเกม
ย เมื่อคืนโทรศัพท์ทั้งคืนเลยอะไรงงเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็ไลน์ติ๊งต้องอ่ะ
เออ
คืน
ไม่ต้องเกลี้ยงก็ได้ จริงๆก็ วางมือเลย มีคนทำแล้ว
โอ้โอ้หม้อดีกว่าหม้อหมักเนี่ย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 
อืม
ตอนนี้พ่อครัวกิตติมศักดิ์นะครับ
เราเราไม่ต้องหุงข้าวก็ได้เรากินแต่กลับอย่างนี้
อืม
ไม่ได้ไง
กินแต่ปลาก็โอเคละ
จะลง
เดี๋ยวมาตรงนี้เอามาตรงนี้ก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไปไว้กินข้าวข้างทาง
อันนี้มันติดแก๊สอยู่เหรอ
มือทอด
ติดแก๊สอยู่เหรอ
ปิดอยู่ครับปิดอยู่ครับ
ปิดใช่ไหม เดี๋ยวยกไปตรงนู้นดีกว่า จะดู จะได้ร่มๆ
เราได้รู้ว่าให้มันตายในกระทะ
ลมมันไปทางไหนเนี่ย
ลมมันมาทางนี้แหละเนี่ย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 บังลงไปเนี่ย
ทางนี้ใช่ไหม
ทางเฮียเลยอะ
อันนี้เรา
อืม
บัง
มีเชฟ พิเศษสั่งตรงมาจากโรงแรมห้าดาว
อืม ห้าห้าลาว
เจบักคือเป็นตา
มันเลื่อนไป
ตอนนี้ทำการ หมักเครื่องปรุงเรียบร้อย พร้อมทอดครับผม
หมักหมก
เอาเลยไหมเปิดไฟเลยไหม
ไปเลย เอาแบบกรอบเลยไหมถ้ากรอบต้องเพิ่มน้ำมันหน่อย
ใช่ครับ
แต่ไม่ทันได้เคี้ยวเลยตกแตก มีเกลือด้วยเหรอ
มีดิ
ไหนอะ
มีเกลือเกลืออยู่
ใส่เกลือ
โอ้ยพอแล้วแค่แค่
ข้างบน
โอ้
รสดีนั่นก็พอแล้ว
ผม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 ไม่
แต่มันคงไม่ติดแล้วล่ะ กลัวติดกระทะแค่นั้นเอง
อ๋อหวานเกลือก่อนใส่ใช่ไหม
น้ำมันเยอะๆเลยนะเฮียนะ
เออนิดนึงฮะ
อ๋อ
น้ำมันเยอะๆเลยนะ
เออเยอะเลยครับ
โอ้ยนกทำไมมันขนาดนี้เนี่ย
โอเค
แหมแค่แค่รู้ว่าเฮียจะทำกับข้าวนี่ก็
กินนกไหมล่ะ อือหื
เอ่อม
อ
มาละโอ้โห
าสรรเสริญกันใหญ่เลยตอนนี้นกเสียง
อืม
มากันเต็มเลย
นก
ฟันเตอร์หรือด่าวะไอ้นก
นกมาโห่ร้องกันใหญ่เลย
โอ้ยแต่ตอน
เหมือนดีใจครับเหมือนเหมือนนกดีใจจะได้กินอาหารดีครับ
ตอนเด็กๆอืม
ไม่ได้ก็ดีใจเฮ้ยเผื่อมึงเปล่าเนี่ย
มันก็เกินไปนะนกเนี่ยมันไม่ร้องเลย
อืม
มันเพิ่งมาร้องตอนเฮียทำกับข้าวเนี่ยเออ
เอ้ย
ตั้งนานแล้ว
มันบอกว่า
เอาเราขนมปัง เพื่อนเอาขนมปังไหม
ฮะ อ่ะก็ดีครับ
อาจจะมีกระเด็นหน่อย เพราะว่ามีน้ำปน
ฮะ อ๋อ
จะกระเด็นนิดนึง
นั่น
เดี๋ยวจะได้เสียงดังซ่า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 
ขอขอถอยไกลๆกัน
เตรียมตัว อันนี้มันอะไรวะเนี่ย มีเศษๆได้ไง
ทอดหมูเมื่อคืนครับเฮีย
อ๋อ เอ๊ะจะติดกระทะไหมเนี่ยลุ้นนะเนี่ย
เออที่จริงถ้าใส่เกลือหน่อยในในในน้ำมันใช่ไหม
อืม จบเลย
เออใช่
ตัวเล็กก่อน เดี๋ยวตัวเสีย
เหมือนเฮียเป็นดาราเลยนะเนี่ยคนลุมถ่ายรูป
อืม
ก็ต้อง
โอ้ยสมัยสมัยหนุ่มๆนะ
ต้องดูครับพ่อครัวหัวป่า
เหมือนดาราเกาหลีเลยนะ
อืม
เฮียเขาอะ เป็นดาวของมหาลัยนะ
ดาวซินโดรม
เออดาวเป็นโดม
อืม ลงไปแล้วครับ
ทอดกันสดสด สดกว่านี้ต้องลงไปกินในน้ำครับ
แล้วแล้วมันตัวอะไรวะเนี่ย
<laughs>
เหี่ยวหมดแล้วเว้ย ปลาไปกินที่บ้านนะ
เดี๋ยวหมดแล้ว
เหี่ยวแล้วหมดแล้ว
อ๋อ เนาะกินกาแฟกินอะไรปั๊บ
อืม น่าจะสวยงาม
ดูแล้วก็น่ากินมากเลยนั่น
อืม
สดๆเลยได้มากันสด
ไอ้ปลาพวกนี้มันก้างมันเยอะทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ยพันเนี้ย
ใช่ ไฟแรงไปหน่อย
ถึงทางจะลำบากแต่มันก็คุ้มนะเฮีย
เฮ้ย
แตกแล้ว
แต่หน้านี้ไม่ได้ที่หน้าไม่ใช่หน้าฤดูวางไข่นะ เป็นปลาไม่มีไข่
น่าจะพฤษภา น่าจะมีแต่ไข่คนทำแล้วตอนนี้
ทอดที่สด
ปลา
เอ๊ะไปบ้านเฮียมีปลาหมอไหมในคลองเนี้ย
ๆบรรยากาศในการทำกับข้าวเช้านี้ครับ
ปลาหมอเหรอ
อ่าส่วนมากด้านในคลองมันปลาหมอมันจะเยอะ
มีแต่ปลาช่อนอยู่สามสี่ตัวเห็นเพื่อนมันเลี้ยงไว้อะ
อ๋อ
ทั้งต้มยำทั้งทอด กรอบหอมๆอร่อยอร่อย
กินดูแล้วเหรออร่อยอร่อย
ต้องชมคนทำครับ
แค่ได้กินก็ก็รู้แล้ว
อืมได้กินก็รู้แล้วว่าอร่อยครับ สิ่งหนึ่งที่เราลืมครับ ยังไม่ได้หุงข้าวครับ
ไม่หงไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
กินแต่กลับวันนี้ปลาได้เยอะอ่าปลาได้เยอะ
อ๋อกินแต่กับ